สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมนะครับ V Sound Proof Brother นะครับ วันนี้นะครับ พบกับช่วงป้ายยา High End นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมมี Product ที่จะมารีวิวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความตื่นเต้นนะครับผมที่จะมานำเสนอ หูฟังรุ่นนี้นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบรนด์เอเชียนะครับ ไม่ใช่เป็นแบรนด์จาก USA นะครับ แต่เป็นแบรนด์ที่มาจากยุโรปครับผม แต่ผมยังไม่บอกนะครับว่ามาจากประเทศอะไรนะครับ แต่ผมจะมาบอกก่อนว่าผมจะมารีวิวตัวไหนนะครับ แบรนด์ไหนนะครับ นี่เลยครับผมแบรนด์ นี่ครับ Lime Ears นะครับผม ตัวนี้นะฮะรุ่นไซนะครับผม ตัวนี้นะครับแบรนด์ Lime Ears นะครับ มาจากประเทศโปแลนด์นะครับผม โปแลนด์นะครับ อยู่ในยุโรปนะครับ ก็มี แบรนด์ดังๆที่อยู่ที่ประเทศนี้มากมายเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Custom Art นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ Lime Ears นะครับ ก็ผมมีความตื่นเต้นมากที่ได้ฟังหูฟังรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของแนวเสียงนะครับ แล้วก็ความที่จะสามารถที่จะฟังได้หลากหลายแนว เดี๋ยวมันจะฟังหลากหลายแนวได้ยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันหลากหลายแนวไง แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะฮะ นี่ครับผม ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับกล่องนิรภัยนะครับ เป็นกล่องจากแบรนด์ Pelican นะครับผมกันกระแทกอย่างดีนะฮะตัวนี้นะครับกันน้ำนะครับ กันกระแทกนะครับ กันฝุ่นนะครับ ปกป้องหูฟังตัวนี้ได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนฮะ มันมาพร้อมกับตัวหูฟังตัวนี้เลยนะครับ ตัว Lime Ears นะครับผมรุ่นไซส์นะครับ ต่อยอดมาจากรุ่นที่แล้วนะครับ ตัวรุ่น 3 Driver รุ่นก่อนนะฮะ ตอนนี้นะครับเขาออกมาเป็นแบบ 2 ชนิดเลยนะครับผม ออกมาเป็นทั้ง UIEM และ CIEM นะครับผม UIEM นะครับ ราคาอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับผม ส่วนตัว Custom นะครับอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องตัวนี้กันดูนะครับว่าข้างในนี้มันจะมีอะไรบ้างสำหรับตัว UIEM นะครับผม นี่เลยครับ ก็จะมีหูฟังนะครับ ตัวกันชื้นนะครับ แล้วก็จะมีจุกนะครับที่เขาแถมให้เป็นจุก Spin Fit นะครับผมครบทุกไซส์เลยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวการ์ดของเขานะครับผมตัวการ์ดตัวแบรนด์ของเขาเลยจะมีโลโก้แบรนด์เขานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เจ้าหูฟังตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงบ้าง ตัว Universal นะครับ จะมาพร้อมกับอย่างนี้เลยฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับผม ตัว Face Plate นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง transparent เป็น red transparent นะครับ ส่วนตัว shell นะครับ จะมาเป็นสี black solid นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆว่าตัว shell เนี่ยจะโปร่งนะครับผม จะเป็นสีแดงนะครับที่โปร่งเห็นข้างในเลยนะครับ เห็น driver ข้างในเลยนะครับ แล้วก็ตัว shell นะครับจะเป็นสีดำนะครับ จะเป็น black solid นะครับ ซึ่งมันดูดุดันนะครับ แล้วดูเท่มากๆเลยนะฮะ เราสังเกตไหมครับว่าตรงตัวหูฟังของเขานะครับ เห็นไหมฮะ โอเค เห็นสวิตช์ไหมครับผม เห็นสวิตช์ตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้สามารถปรับแนวเสียงได้ครับ มี 2 แนวเสียงนะครับผม ซึ่งสวิตช์ตัวนี้เราที่จะสามารถที่จะปรับได้ทั้งสองข้างอิสระจากกันนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะไปปรับให้มันเป็นคนแนวเสียงคนละข้างนะครับผม เพราะเสียงมันก็ไม่ balance แน่นอนนะครับ ก็คือเวลาปรับก็ปรับให้พร้อมกันทั้งสองข้างนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ขึ้นสวิตช์ลงนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Lime Ears รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ driver นะครับ ชนิด BA นะครับผม ตัว BA เนี่ยของเขามาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น 3BA นะฮะ 3BA เนี่ยแล้วมันมีดียังไงใช่ไหมครับผม 3BA ของเขาเนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่ว่าเป็น tweeter 2ตัวหรือเป็นวูฟเฟอร์ตัวหนึ่งนะครับ แต่ของเขาเนี่ยมาพร้อมกันทั้งหมด 3 ชนิดเลยครับ ตัวที่1นะครับเป็นวูฟเฟอร์ครับผมทำหน้าที่ย่านเสียงต่ำนะฮะ ตัวที่2นะครับเป็นตัว mid นะครับทำหน้าที่ย่านเสียงกลางนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับ tweeter นะครับทำหน้าที่ย่านเสียงสูงนะครับทำให้เสียงออกมานะครับกลมกล่อม balance นะครับผม แล้วก็ให้รายละเอียดเสียงต่างๆ ในทุกชิ้นดนตรีได้อย่างครบถ้วนนะครับ ชิ้นดนตรีชิ้นไหนนะฮะที่มีเสียงสูงก็จะแสดงศักยภาพออกมาได้ดี ชิ้นดนตรีชิ้นไหนที่เป็นเสียงกลางนะครับ แล้วก็แสดงออกศักยภาพออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน ส่วนเบสนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะครับ ให้มันลงได้ลึกมากๆ หรือให้มันกระชับขึ้นนะครับผม ซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของทางรุ่นนี้เลยนะครับผม มันฟังได้หลากหลายแนวจริงๆ ในราคา UEM นะครับ 27,900 บาทนี่ถือว่าโคตรของโคตรคุ้มเลยครับผม ซึ่งสามารถที่จะฟังเพลงได้ตั้งแต่แจ๊สอะคูสติกนะครับป๊อปนะครับผมร็อกนะครับเมทัล EDM ได้ครบหมดเลยครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอเอาขนาดนี้เนี่ยหาค่อนข้างยากในท้องตลาดเลยครับผมที่จะทำได้ขนาดนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันว่า แล้วผมไปลองกับเพลงประเภทไหนมาบ้างนะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังอินกับเพลงแนว 80 อยู่ ซึ่ง 80 เนี่ยจะมีเสียง synthesizer สังเคราะห์เยอะใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีเสียงนักร้องที่โดดเด่นมากๆ ในบางเพลงในบางศิลปินใช่ไหมฮะ อย่างยกตัวอย่างเลยนะฮะ ตอนนี้ที่ผมฟังเนี่ยจะเป็น80 ของญี่ปุ่นนะครับผมอย่างศิลปินที่ผมชื่นชอบเลยนะครับผมตอนนี้เป็นนักร้องผู้หญิงนะครับเมโกะนะฮะนากาฮาร่านะครับผมเขาร้องได้แบบเสียงของเขาเนี่ยจะมีความแหลมอยู่ในตัวใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอมาฟังกับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แหลมบาดฮะแล้วก็เสียง beat จังหวะต่างๆส่วน synthesizer ต่างๆตัวเสียง beat ในเพลงโหครบองค์ประกอบนะฮะมันลงตัวครับเสียงเบสนะครับตุบตุบตุบแต่เสียงร้องของเขาเนี่ยมีความสดใสอยู่ในตัวซึ่งมันเข้ากันได้ดีกับหูฟังตัวนี้มากๆฮะมันแปลกประหลาดมากเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราฟังหูฟังบางตัวใช่ไหมนักร้องเสียงแหลมมันก็แผดๆออกไปเลยใช่ไหมฮะแล้วก็เสียงมันจะไม่คุมโทนไปได้แต่ตัวเนี้ยคุมอยู่นะครับผมลองปรับไปแบบว่า boost bass ดูซิลองเพิ่มความอิ่มเนียนลองเพิ่มความอุ่นเพิ่มความหนาดูซิเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันครับก็คือเสียงร้องเนี่ยมี power ขึ้นแทนที่จะเสียงจะพุ่งปี๊ดนะครับผมกลับกลายว่ามี power ทรงพลังขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้ผู้นักร้องผู้หญิงเนี่ยดูตัวอ้วนขึ้นนะครับแต่เขาจะมี power ขึ้นเหมือนร้องมาจากท้องออกมาแบบโอ้โหผมฟังแล้วแบบ เฮ้ยมันโดนใจจริงๆฮะเฮ้ย มันเข้ากันมากแต่ทีนี้เนี่ยเฮ้ยถ้าผมฟังเพลงแบบเพลง 80 เนี่ยแล้วเพลงยุคปัจจุบันฟังได้ไหมฟังได้ครับผมเพลงของ JC เอยเพลงของโทชิโนบุคุโบตะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเป็น soul เป็นฟังอะไรเงี้ยฟังได้หมดเลยนะฮะซึ่งผมต้องบอกว่าหูฟังเนี้ยคุมชิ้นดนตรีได้ดีคุมโทนของอารมณ์ดนตรีได้ดีมากๆส่วนในเรื่องว่าเฮ้ยเราฟังเพลงแจ๊สพอเราปรับมาเป็นแบบว่าให้มันผ่อนคลายให้มันสบายๆโดยที่ไม่ต้องแบบไม่ต้องไป boost bass มันขึ้นมาหรือทำให้มันอิ่มเกินไปเนี่ยพอฟังเพลงแจ๊สอะคูสติกปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเสียงชิ้นดนตรีเนี่ยเป็นธรรมชาติมากยกตัวอย่างเช่นเลยที่ผมฟังเลยก็คือ Norah Jones อย่างเงี้ยโอ้นักร้องเขาจะมีความ เสียงเขาจะหวานมีเสน่ห์ใช่ไหมฮะเสียงดนตรีกล่อมไปเนี่ยโอ้โหมันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายฟังแล้ว relax มันจะไม่ได้แบบรุกเร้าจนเกินไปแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงไหนที่มันรุกเร้าเราก็ปรับตัวสวิตช์ของเขาได้เพื่อไปฟังเพลงร็อกเพลงพัง Sex Pistol อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยก็ทำได้เช่นเดียวกันซึ่งปรากฏว่าเฮ้ยเราฟังได้ทุกแนวเลยไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเอ่ยไม่ว่าจะเป็น พังเป็นร็อกเป็น EDM เป็นเมทัลปรากฏว่ามันคุมได้หมดในทุก อย่างมันจะมี2สวิตช์ใช่ไหมครับคุมได้หมดเลยทั้ง2สวิตช์เนี่ยก็คือเป็นแบบ แนวผ่อนคลายหรือแนวรุกเร้าอย่างเงี้ยปรากฏว่าทำได้ดีย่านเสียงเลยนะครับส่วนตัววัสดุเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นแบรนด์ custom ใช่ไหมครับตัว shell ของเขาเนี่ยทำมาจาก อะคริลิกนะครับเกรดการแพทย์เลยนะฮะซึ่งมีความทนทานสูงกว่าที่เป็นหูฟังที่เป็น universal ทั่วไปก็คือตกแล้วเนี่ยมันจะไม่แตกไม่กรอบมันจะไม่เหมือนพวกที่เป็นตัว shell เป็นพลาสติกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยมันจะทนทานมากกว่าแล้วก็ตัวทรงของเขาเนี่ย จะใส่สบายนะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งมันไม่ได้ยืดออกมาเลย นะครับ มันใส่กระชับหูพอดีเลยนะฮะ แล้วก็เวลาเราใช้งานเนี่ย เราปรับได้เลยครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ ปรับปึ๊บ อย่างนี้เลยเห็นใช่ไหมครับ มันง่ายมากๆเลยนะฮะ ซึ่งตัวสวิตช์เนี่ย มันรองรับการปรับเนี่ยหลายหมื่นครั้งเลยนะครับ ซึ่งแปลว่าอะไร เราใช้ได้เกิน 3 ปี 5 ปีแน่นอนนะครับ มันทนทานมาก แล้วก็หูฟังรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ 2 พิน ฉะนั้นเนี่ยหาสายอัปเกรดง่ายมากๆเลยทีนี้ แล้วก็เปลี่ยนง่าย ตัวขั้วเขามันไม่ได้แบบโอ้โหแน่นจนแบบดึงไม่ออก หรือแบบเปลี่ยนบ่อยๆ แล้วมันจะหลวมนะครับ เพราะเขาทำมาอัปเกรดได้ง่ายนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนสายอัปเกรดได้ด้วยตัวเองเลย ไม่มีปัญหาเลยในการใช้งานนะฮะ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยกันกระแทกแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องตัวกล่องอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวกล่องนะครับเขากันกระแทกแน่นอน ข้างในนะฮะ ตัวตรงฝาเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวตรงฝาแผ่นฟองน้ำรองรับแรงกระแทกเลยนะฮะ ซึ่งเวลาตกลงไปเนี่ย เวลาเราตกพื้นแล้วเราใส่หูฟังอยู่เนี่ย แน่นอนว่ามันไม่กระทบกระเทือนข้างในเลย เพราะว่ามันมีตัวเนี้ยบุทั้งด้านข้างนะครับ ด้านบน ด้านล่างนะครับ ก็คือครบหมดเลยสำหรับท่านใดนะครับที่เหงื่อออกเยอะอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวฮะ มีกันชื้นให้นะครับ ก็ใส่ไปข้างใน ก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของหูฟังของเราด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็จะมีจุก Spin Fit ครับผม มีให้ครบทุกไซส์เลย มีตัวเกี่ยวด้วยเห็นไหมครับ เราสามารถพกพาไปไหนก็ได้นะฮะ ที่สำคัญก็คือแข็งแรงทนทานแน่นอน เพราะสิ่งที่เขามาให้ทั้งหมดเนี่ย ในราคา 27,900 บาทสำหรับ Universal เนี่ย ผมมองว่าโคตรคุ้มครับผม ส่วน Custom เนี่ย 31,900 บาทเนี่ย แล้วทำไมจะต้องจ่ายแพงกว่าเพื่อ Custom ด้วยสำหรับบางท่านนะครับ ที่ใส่หูฟัง in-ear ที่เป็นจุกเนี่ย ใส่ไม่สบายเนี่ยครับ ก็จะสามารถที่จะทำเป็น custom ได้ แล้ว custom มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราทำมาใช่ไหมครับ เสียงมันจะดีขึ้นกว่า Universal อีก 30% เพราะอะไร เพราะเขาจะจัดเรียง driver นะครับ เขาจะทำแม่พิมพ์หูให้พอดีกับหูของเรานะครับทำให้เสียงต่างๆออกมาเนี่ย ออกมาได้เต็ม 100% นะครับผม พูดง่ายๆว่าดีขึ้นอ่ะ จ่ายแพงขึ้นคุณต้องได้สิ่งที่มันดีขึ้นแน่นอนนะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณพูดอย่างนี้แล้ว Universal ล่ะครับ Universal ก็คือสำหรับท่านที่ไม่อยากที่จะใช้ custom เพราะรู้สึกว่าฉันอยากที่จะแบ่งปันคนอื่นได้ฟังได้นะฮะ อยากจะใช้แล้วก็แบ่งให้เพื่อนให้พี่ให้น้อง ให้แฟนให้หลายให้คนรอบข้างได้ลองฟัง หรือสามารถที่จะ ขายเป็นมือสองให้คนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องลำบากนะฮะ เพราะว่า Universal ก็เสียงดีมากๆอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งเป็นข้อดีของแบรนด์เขาที่เขาทำออกมาเป็นทั้ง Universal แล้วก็ Custom เลยล่ะครับ เป็นไงบ้างครับ เมื่อฟังรีวิวครั้งนี้แล้ว รู้สึกว่าอยากจะมาลองฟังไหมครับ ถ้าอยากมาลองฟังนะครับ เรามี demo นะครับ ที่ร้านของเรานะครับ Soundproof Brothers นะครับ ที่ MBK ชั้น 5 นะครับผม ที่สำคัญนะครับ สามารถสั่งซื้อออนไลน์กับทางเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ Line แอดของเรานะครับ Facebook นะครับ Lazada Shopee JD Central ทุกช่องทาง สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปใหม่ๆ ต่อไปของทางเรานะครับผม วันนี้นะครับ ผม V Soundproof Brothers นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ